สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุริยะใจวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม พร้อมท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่จำนวนสี่ท่าน ดังนี้ ดอกเตอร์ปิยพงษ์สุมมาศ นายชัยณรงค์ฤทธิ์วงศ์ นายมนตรีจันทวงศ์ นายทรงวุฒิสอนล้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม มีพื้นที่เขตบริการทั้งหมด เจ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน บุคลากรปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน เจ็ดสิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานด้วยการบริหารโปร่งใส ใส่ใจบริการ ทำงานเป็นทีม นายสุริยะใจวงศ์เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก อายุ ห้าสิบเก้า ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม คุณวุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สสม สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน ดำรงตำแหน่งดังนี้ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองกระยัง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครูใหญ่ โรงเรียนบ้านดง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ผลงานและความภาคภูมิใจ นายสุริยะใจวงศ์ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี และรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดส์ ชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น นอกจากนี้ ผลงานภายใต้การบริหารงานของนายสุริยะใจวงศ์ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม และโรงเรียนในสังกัด ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลระดับต่างๆ ดังนี้ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ออนไลน์ ได้ลำดับที่ หก ของประเทศ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการประเมินสถานะของหน่วยงาน ในการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ หรือ พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ระดับมาตรฐานขั้นสูง ผลการติดตามประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษา ตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพรวมมาตรฐานที่ สาม ได้ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การประเมินตัวชี้วัดตามมาตรฐานการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนผลการประเมินระดับคุณภาพ
วันนี้เป็นการจัดงานมหกรรมเปิดโลกวิชาการ สานพลังสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนบ้านนาคู จัดโดย ผอ.สปป.กาฬสินธุ์เขต สาม และคณะ เป็นงานรวมพลังของสังคมเพื่อการศึกษาไทยให้ก้าวไปสู่ข้างหน้าและเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้เท่าทันเท่าเทียมและทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จึงเป็น ต้นแบบและเป็นตัวอย่างที่จะบอกกับชาวโลกว่าเราคนไทยคนกาฬสินธุ์เราสามารถที่จะเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าและประเพณีดีงามควบคู่กันไป